ไม่เคยมีไม่เคยมีผลงานปรากฏในเพราะว่าหนังสือศิลปิน หนังสือศิลปะขอนแก่น เพราะความจริงเป็นเจ้าของโรงงาน แต่ผมผมได้ช่วยแกสามชิ้นหลักๆไว้
สวัสดี เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านยุติกา อิสระกูลณอยุธยาครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยท่านประสบเรียงเงินท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ดร.กมล ทัศนาญชลีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมและสื่อผสมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คุณสุพจน์ธีระเกาสังอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสหพันธรัฐรัสเซียท่านศิลปินแห่งชาตินะครับหลายๆท่านวันนี้ที่ผมสังเกตเห็นนะครับมีอาจารย์ปัญญานะครับมีอาจารย์เดชาและก็มีหลายท่านด้วยนะครับรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมเต้ยสุภาชาติสุภเมธีนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบผลงานศิลปะวิถีแห่งธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Vision of Dharma สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์กมล ทัศนาญชลีนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินแห่งชาติผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ต้องบอกว่าอาจารย์ได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินสองซีกโลกนะครับเพราะว่าอาจารย์ ผลงานของอาจารย์เกือบทุกผลงานนะครับก็จะมีการประสานเอาทั้งศิลปะไทยแบบตะวันออกและตะวันตกเข้าไว้ด้วยกันนะครับและในวันนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อาจารย์ได้สร้างสรรค์ผลงานและจริงๆแล้วผลงานของอาจารย์มีการจัดแสดงมาแล้วนะครับที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินแต่วันนี้ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจารย์นำออกมาสร้างสรรค์ใหม่นะครับแล้วก็ใช้ชื่อว่าวิถีแห่งธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับและงานชิ้นนี้ในวันนี้อาจารย์จะมอบให้เป็น ผลงานที่เป็นสมบัติของแผ่นดินกันด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เราจะได้เห็นผลงานของศิลปินระดับ ศิลปินแห่งชาตินะครับอย่างอาจารย์กมลนะครับวันนี้ท่านก็ได้มาสร้างสรรค์ผลงานซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีรับมอบวันนี้เดี๋ยวทุกท่านจะได้รับชมผลงานที่อาจารย์ได้สร้างสรรค์อยู่บริเวณด้านนอกด้านหน้าหอศิลป์แห่งชาติแห่งนี้กันเลยนะครับในลำดับแรกนะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญทางอาจารย์กมล ทัศนาญชลีครับให้เกียรติขึ้นกล่าวถึงผลงานวิถีแห่งธรรมและการมอบให้เป็นสมบัติแห่งชาติในครั้งนี้เรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
สวัสดีครับ กราบเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสุพจน์ ธีรโกศลอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำรัสเซีย ศิลปินแห่งชาติทุกท่าน ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะฮะ ผมกมลศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ งานชิ้นนี้ ผมกลับมาประเทศไทย เราใช้เวลาสร้างประมาณห้าเดือนเต็มๆแล้วก็มีความตั้งใจว่าอยากจะมอบมอบไว้ให้เป็นสมบัติของประเทศชาติ ก็เอางาน นี้ไปแสดงที่ หอศิลป์ ร่วมสมัยราชดำเนินมาก่อน แล้วก็ ผมก็เอา วิถีธรรมก็คือความจริงแล้วก็จะเป็นพระพุทธบาทแต่พระพุทธบาทในยุคปัจจุบันสู่อนาคต คือผมไม่ไม่ย้อนยุคผมทำงานปัจจุบันไปสู่อนาคตก็เลยกลายเป็นงานที่ กึ่ง นามธรรมแล้วก็มีรูปธรรมผสมผสานกันอยู่ในตัวตัวเอง แล้วก็มีลูกโลกตะวันออกตะวันตก อยู่ในนั้นด้วย ผมมาเห็นอาคารแล้วเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากมันใหญ่มากตอนแรกผมผมจะให้แค่สองชิ้น ผมมาดูที่ผมเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเป็นสามชิ้น เพื่อให้ สถานที่มันก็จะเหมาะสมกับสถานที่นี้เพราะว่า ความสูงใหญ่ของอาคาร แล้วก็มันก็อยู่ตั้งตั้งงานอยู่ด้านหน้าหอศิลป์แล้วก็ต่อไปถ้าเราสามารถที่ยกฐานขึ้นมาหน่อยมันก็จะสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งสักเมตรเมตรยี่สิบคงพอนะ แต่นี้เวลาไม่พอเพราะว่า ผมจะต้องเดินทางกลับอเมริกาวันที่ยี่สิบห้านี้แล้ว ซึ่งจะมีภาระหลายอย่างที่ต้องทำในสหรัฐอเมริกา ที่อเมริกาเนี่ย ผมก็เป็นศูนย์ศิลปะ เป็น สภาศิลปกรรมไทยแห่งสหรัฐอเมริกาก็มีศิลปิน ของประเทศไทยเนี่ยเดินทางไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมายาวนานถ้าย้อนกลับไปแล้ว ร่วม สี่สิบ ปีแล้วที่สร้างศูนย์ศิลปกรรมไทยขึ้นมาแล้วก็จัดกิจกรรมเผยแพร่ศิลปะในต่างประเทศ แลกเปลี่ยนเอาศิลปินแห่งชาติไปอเมริกาเอาศิลปินนานาชาติมาเมืองไทยเอาเยาวชนไปไป ไปอเมริกาเอาครูอาจารย์ไปอเมริกาที่เราแลกเปลี่ยนกันเนี่ย ก็ทำหน้าที่นั้นด้วยดังนั้นผมก็ไม่ใช่เป็นศิลปินธรรมดาก็คือทำกิจกรรม ระหว่างประเทศ มันก็เหมือนกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งที่ทำมายาวนานนะฮะ ก็งานชิ้นนี้ถือว่าเป็นงาน masterpiece ของผม ที่สร้างสดเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็มาต่ออีกห้าเดือน ก็ขอมอบงานชิ้นนี้ให้ท่านรัฐมนตรีเพื่อเป็นสมบัติของประเทศชาติต่อไป โดยที่จะมี สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเป็นผู้ดูแลนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มารวมกันในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นชิ้นสำคัญของผมอีกชิ้นหนึ่งที่มอบให้กับประเทศชาติครับ ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์กมล ทัศนาญชลีนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานชิ้นปัจจุบันของอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์ก็ตั้งใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้เพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดินด้วยนะครับและที่สำคัญในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับผมขอเรียนเชิญทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับให้เกียรติกล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ครับเรียนเชิญ
และท่านดรกมล ทัศนาญชลี ท่านศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมทุกๆคน และบรรดาพี่น้อง ศิลปินแห่งชาติ ที่ได้กรุณามา ให้เกียรติมา ร่วมพิธีมอบ ของดีที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่นี้จำนวนหลายท่าน นะครับมีทั้งท่านศาสตราจารย์เดชา วราวราชุมนะครับท่านอาจารย์ปัญญาวิจิตรสาร และท่าน สิงห์คมนะครับ ท่านสุดาชื่นบาน ท่านวินัยพันธุรักษ์นะครับท่านจตรี ละนาน ลลิตสกุลและก็ท่านวนิดาคุณสุนทร รวมอีกท่านหนึ่งที่กรุณาให้เกียรติ มาร่วมกับเรา ในวันนี้นะครับก็คือท่านทูตสุพจน์นะครับครับ นะครับซึ่งท่านเป็นเอกทูตอยู่ที่อังกฤษด้วยแล้วก็รัสเซียซึ่งส่วนตัวรู้จักดีเพราะเขาเป็นเพื่อนกับภรรยาผมนะครับคุณละเอียดรัตน์นะครับ ครับก็ วันนี้ผมคิดว่าเป็นวันหนึ่งที่ผมมีความสุขกายสุขใจ พอๆกับพวกเรา นะครับมีความชื่นชม และก็เป็น วันวันหนึ่งที่ กระทรวงวัฒนธรรม เราคงจะได้จารึกไว้นะครับ มีบุคคลท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็น นักศิลปิน ระดับโลก ดังในสองซีกเลยทั้งตะวันออกและตะวันตกนะครับท่านได้สร้างผลงานไว้มากมาย นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนั้นท่านยังมี ความผูกพัน กับแผ่นดินเกิดของท่านคือประเทศไทยนะครับและท่านก็ตระหนักอยู่ตลอดนะครับว่าท่านนั้นเป็นศิลปิน ผมว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ให้ ทั่วโลกรู้จักประเทศไทยนะผ่านทางอาจารย์กมล นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง นะครับ ครับก็ พวกเราทราบดีนะครับว่าท่านเป็น คนที่ สุดยอดนะครับของ ศิลปินนะครับ แล้วก็มีผลงานต่างๆมากมายนะครับซึ่งผมเองสุดท้ายผมก็มีโอกาส ได้ ร่วมรับเสด็จสมเด็จพระเทพนะครับท่านเสด็จนะครับ มาชมฝีมือของอาจารย์นะครับที่พิพิธภัณฑ์น่าจะเป็นของธนาคารกรุงเทพนะครับนะครับในครั้งสุดท้ายนี้ด้วย นะครับก็เป็นที่ประจักษ์ นะครับว่า ท่านเป็นผู้มีความสามารถ นะครับ นะครับใน การสร้างผลงาน มาไม่น้อยกว่าหกสิบปีนะครับเป็นหกสิบปีที่ท่านได้มุ่งมั่นพัฒนา ต่อยอดทั้งหลายทั้งปวงนะครับเป็นที่ประจักษ์ของชาวโลกนะครับ ท่านเก่งโดดเด่นในงานทางด้านวิจิตรกรรมนะครับประติมากรรมการพิมพ์ สื่อผสมและก็งานเซรามิกนะครับ ส่วน ผลงานสามชิ้นที่ตั้งสง่าอยู่ณหน้าหอศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ของเราแห่งนี้ นะครับก็เป็น ผลงาน ที่โดดเด่นมากๆผมกราบเรียนท่านกมลว่าผมจะรักษาหวงแหน นะครับอยู่เคียงคู่กับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอย่างต่อเนื่องและตลอดไปนะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านประสงค์ เราจะตั้งงบประมาณ ในการที่จะตกแต่ง บริเวณที่เราจะติดตั้งตรงนี้ให้สมกับของที่ท่านมีค่ามหาศาลนะครับเมื่อกี้ได้คุยกันแล้วนะครับเดี๋ยวท่านถ้ามีโอกาสกลับมาเยี่ยมประเทศไทยท่านก็กลับมาดูตรงนี้นะครับว่าเรานั้นนะครับถือว่าสิ่งที่ท่านมอบให้มันเป็นสมบัติที่ล้ำค่า นะครับเราก็จะ ดูสถานที่ติดตั้งและประดับไปต่างๆให้สมกับนะครับ มูลค่า ให้สมกับความโดดเด่นของสิ่งที่ท่านมอบให้นะครับ ครับก็ ในโอกาสนี้ กราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์กมลเป็นอย่างยิ่งนะครับและผมก็เชื่อว่า ท่านคงไปไปมาๆกับเมืองไทย นะครับและขอให้ท่าน ได้ เป็น ศิลปินคนไทยคนหนึ่งนะครับที่จะได้ไปเผยแพร่ นะครับ ชื่อเสียงในเรื่องของหอศิลป์แห่งชาติก็ดี ในเรื่องเกียรติยศและความภาคภูมิใจนะครับ นะครับที่พวกเรามีต่อท่าน รวมทั้งสิ่งที่ท่านนำมามอบให้นั้นนะครับจะเป็นสมบัติที่ล้ำค่า ในการแสดงถึงความขับเคลื่อน มิติทางวัฒนธรรมนะครับและก็องค์ความรู้ นะครับผมก็เชื่อว่าจะมีนักเรียนนักศึกษาและผู้ใฝ่รู้อีกมากมาย นะครับเข้ามาเยี่ยมมาชมนะมา ศึกษานะครับเพื่อจะต่อยอดนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้หอศิลป์ของเราโดดเด่นขึ้นมาอีกมากมายนะครับผมเองก็ขอกราบขอบคุณในนาม รัฐบาลไทยในนามของกระทรวงวัฒนธรรม แล้วอาจจะเรียนในนามของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอีกด้วยนะครับเราจะรักษาหวงแหน นะครับจะผมจะดูแล ให้เป็น สิ่งที่ล้ำค่าอยู่คู่กับกระทรวงวัฒนธรรมของเราตราบชั่วนิรันดรนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับนะครับขอให้อาจารย์นะครับท่าน ใช้ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ที่ แห่งหนตำบลใดของโลกนะครับ นะครับท่านก็จะได้โชว์ฝีไม้ลายมือนะครับแสดงความสามารถของท่าน นั่นก็คือท่าน เป็นตัวแทนของ คนไทยทั้งประเทศนะครับจะไปโชว์นะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เด่นที่ดังนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์ นะครับเข้มแข็งร่างกายมีพลังจิตใจที่เข้มแข็ง นะครับนะครับ ที่จะมุ่ง ที่จะส่งเสริมและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปอีกนานแสนนานนะอย่างน้อยๆก็ขออย่างน้อยๆก็อีกยี่สิบปีนะครับอาจารย์นะครับครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับทุกๆท่านครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณทางท่านเสริมศักดิ์ พงษ์พานิชนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับเดี๋ยว เรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพราะว่าในลำดับต่อไปก็เป็นช่วงเวลาสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในวันนี้แน่นอนว่าพิธีรับมอบผลงานศิลปะนะฮะถ้าจะให้เราเอาผลงานชิ้นตัวเป็นๆมาเนี่ยก็ คงไม่ไหวนะฮะแต่วันนี้เราจะมีหนึ่งสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของผลงานนะครับเพราะว่าผลงานของอาจารย์ก็เป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนฉะนั้นวันนี้ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับอาจารย์กมลบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการมอบโล่นะครับโดยทางอาจารย์กมลจะมอบโล่เป็นสัญลักษณ์ในการมอบผลงานนะครับให้กับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับเรียนเชิญท่านทั้งสองบริเวณตรงกลางเลยนะครับ จะเป็นทางอาจารย์กมลมอบให้กับทางท่านรัฐมนตรีก่อนนะครับเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ นี่ถือว่าเป็นการรับมอบเชิงสัญลักษณ์นะครับก่อนที่เราจะได้รับชมผลงานจริงๆครับเอาละฮะ เรียบร้อยไหมครับ อ่าเหลือกล้องตรงกลางสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับอ่าเรียบร้อยครับ อีกหนึ่งช็อตนะครับเป็นทางท่านรัฐมนตรีนะครับมอบ โล่นะครับสัญลักษณ์ให้กับทางอาจารย์กมลทัศนาญชลีนะครับเพื่อเป็นแทนคำขอบคุณในการมอบผลงานศิลปะให้เป็นสมบัติของชาติครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ แน่นอนว่าผลงานของอาจารย์ ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับโล่ของเราก็เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะครับเอาละฮะเดี๋ยวทางอาจารย์และทางท่านรัฐมนตรีอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพราะว่าลำดับต่อไปครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับบันทึกภาพเรามีสองช็อตด้วยกันนะครับช็อตแรกผมเรียนเชิญทางท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านวุฒิการอิสรางกุล ณ อยุธยาครับเรียนเชิญบนเวทีครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยครับท่านประสบเรียงเงินรวมถึงท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับและท่านเลขานุการด้วยนะครับเรียนเชิญบนเวทีครับนอกจากนี้นะครับอาจารย์ ที่วันนี้มาร่วมงานนะครับเชิญอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับรวมถึงท่านศาสตราจารย์เดชาวราชุนครับเรียนเชิญบนเวทีครับและอีกหนึ่งท่านครับท่านอดีตเอกอัครราชทูตประจำเอกอัครราชทูตไทยประจำสหพันธรัฐรัสเซียครับคุณสุพจน์ธีระเกาสังครับเรียนเชิญครับ อาจารย์กมล ทัศนาญชลีนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินแห่งชาตินะครับที่สร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับโลกนะครับและหนึ่งงานสำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับที่ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่เป็นหนึ่งในหน่วยงานหลักผลักดันเกิดขึ้นนั่นก็คืองาน Thailand Biennale นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ยังมีจัดแสดงอยู่นะครับที่เชียงรายหลายท่านถ้าใครไปที่เชียงรายตอนนี้ไปรับชมกันได้นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวผมเรียนเชิญอีกหนึ่งชุดนะครับผมเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับท่านเกษรกำเนิดเพชรครับผู้แทนกรมการศาสนาผู้แทนกรมศิลปากร ผู้แทนกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับรวมถึง ทางท่านศิลปินแห่งชาติที่วันนี้มาร่วมงานด้วยนะครับทางคุณชาตรีลัดดาลลิตสกุลครับ คุณสิงห์คมบริสุทธิ์ คุณวินัยพันธุรักษ์คุณเผ่าสุวรรณศักดิ์ศรีครับคุณสุดาชื่นบานและคุณวนิดาพึ่งสุนทรครับนี่ท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะฮะรวมถึงศิลปินระดับตำนานหลายๆท่านครับเรียนเชิญเลยครับ อาจจะให้ทางทีมงานเรา จัดลำดับภาพสักเล็กน้อยนะครับ เพราะแน่นอนครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญนะฮะฝากพี่ๆสื่อมวลชนเผยแพร่กระจายข่าวนี้กันด้วยนะครับสำหรับพิธีมอบผลงานศิลปะของ ดร.กมล ทัศนาญชลีนะครับศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมสื่อผสมนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องบอกว่าสร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอาจารย์มีผลงานมากมายนะถ้าให้เกริ่นวันนี้ทั้งวันก็ไม่หมดนะฮะ และสามารถรับชมผลงานของอาจารย์กมลชิ้นล่าสุดนะครับได้บริเวณด้านหน้านะครับซึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวทุกท่านจะได้รับชมกันนะครับเรียบร้อยไหมครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับทางท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมครับรวมถึงอาจารย์กมลรวมถึงศิลปินแห่งชาติทุกท่านด้วยนะครับหลังจากนี้ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับบริเวณด้านหน้าหอศิลป์แห่งชาตินะครับเดี๋ยวเราจะไป รับชมผลงาน ที่ทางอาจารย์กมลนะครับได้มอบให้เป็นสมบัติของชาติสมบัติของแผ่นดินกับผลงานวิถีธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Vision of Dharma สองพันยี่สิบสี่ บริเวณข้างนอกได้เลยนะครับตอนนี้ทีมงานเราเปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับ
ได้ไหมคะได้ไหม เดี๋ยวเราจับให้เลย กล้องไหนรบกวนแจ้งด้วยนะคะ จะได้มองให้ถูกค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ กล้องไหนก่อนคะ ยิ้มได้เลยนะคะ หนึ่งสอง สามค่ะ เยี่ยมไปหน่อยค่ะขอเยี่ยมพี่ได้ไหมคะค่ะ ขอเยี่ยมพี่หน่อยค่ะแต่นี้ค่ะเยี่ยมยอดค่ะส่งเยี่ยมพี่หน่อยค่ะ กดไลค์ค่ะโอเค โอเคค่ะ กล้องได้ครบไหมคะ ได้ครบไหมคะ ได้ครบไหมคะ ได้ครบไหมคะได้ครบไหมคะ ครบไหมคะ เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะครบนะคะท่านได้ครบแล้วนะคะครบนะคะขออนุญาตค่ะครบแล้วค่ะขอขอบคุณด้วยค่ะ เดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะรอ
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ต่อที่เวทีมีสัมภาษณ์ ต่อที่เวที
ไป
ถ่ายเปล่าๆ